สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดกบครับบ่ใส่ไกลครับ ก็ใส่อยู่หม้องที่ ตอนเราไปใส่รอบกบแหล้วครับ ที่ว่ามันบ่ได้ มื้อนี้มาแก้มือครับ ก็ใส่เสร็จแล้วล่ะ ก็เหลือเบ็ดประมาณ10กว่าหลังนี่แหละครับ มันเหลือก็ถิ้มไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวบัดนี้สิพาไปยามครับ ลองติดตามมาเบิ่งครับว่า มาสิได้บ่ <laughs> ลองเบิ่งครับ ไป ครับผม ตอนนี้ก็ โอ้ย ลุยตมมาเบิ่งหลังแรกครับ หลังตรงที่เรา ใส่ตุ่มแล้วมันบ่ได้ นะครับ โอ้ เจิมแล้วครับ <laughs> โอ้โห เจิมแล้วครับตัวแรกเลย หลังนี้ละ หมองนี้ละ นี่ครับ นี่หมองห้อยผมขุด นี่หมองนี้ ผมขุดร่องอันนั้นไว้ยังอยู่ แต่ว่าผมเก็บมาใส่ข้างๆนี่ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ละมันบ่เข้ารอบดีหลาย ต้องเจอวิชามารครับ โอ้ มื้อนี้ต้องถ่ายเองแล้วครับมื้อนี้ ขออภัยครับ กล้องอาจ สิสั่นเล็กน้อย สุดยอดครับ แล้วก็มื้อนี้ เอาของหน่วยหน่อยมาครับ <laughs> จัดไปตัวแรก หลังแรกความครับ ครับหลังแรก เสียไปครับ ไป เอาไปเบิ่ง หลังที่สองกันเดี๋ยวผมขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งครับ ครับผม ครับ หลังที่สองยังอยู่ดีครับขี้ไก่เดือน เบิ่งหลังที่สามครับ เอา หลังที่สาม หลอนเรียบร้อยครับ มื้อนี้ภาพก็อาจสิสั่นเล็กน้อยครับ ครับ หลังที่สามครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป อันนี้ก็คือ ใส่เสร็จแล้ว ยามเลยเด้อครับนี่ หลังที่สามยังโอเค หลังที่สี่ยังโอเค หลังที่ห้า หลังที่ห้าก็ยังโอเคครับ อันนี้สิพาย่างเบิ่งแบบเร็วๆ เลยครับ มันสิมืดแหน่จักหน่อย เอ้า กำลังกินเต้นออกซ้ำครับ เอาใหม่ครับ ครับผม ก็มายามรอบดึกครับ เอ้า หมามันแล่นมานำ ยามรอบดึกครับ เบิ่งว่าสิได้บ่ หล่อนบ่ สูงบ่ นี่ นี่ โอ้ หลุด อิหยังวะ
ว่าคือบ่ยามอื่นเช้าโลด
มันก็สิเกี่ยวจนมันหลุดแล้วนี่ โอ้ มันก็บ่เกี่ยวออกให้กูแล้วเนาะ
เกี่ยวออกหน่อยนะ รอบหนึ่ง โอ้ย เกือบนะ ผมว่าเกือบเข้าอยู่
โอ้ มันสูงโพด มันกบน้อยบัก โอ้ย ขี้เอ้ย
นี่นะ กบน้อย กบน้อย เดี๋ยวเอาได้
ครับ ยามติดตามครับ โอ้ย หยังวะ คือบ่ติดว่ากบแถวนี้ กบหลายอยู่เด้ ไปครับ เดิกเติบ
อยู่ในหน้าไปตำฝุ่น
ใส่ต่ำโพดติ
เนี่ย บอกกูแล้ว โอ้ ผมไม่ค่อยกินเบ็ดแล้ว ไป โอ้
เห็นไหมเบ็ดไหม โอ้ไปเสียบลึกกว่านั้น ว่าแถวนี้ใส่เบ็ดปลาก็สิได้เดะ ครับผม ติดแล้วครับเอ้อขี้ตมมูลออกหลอกเลยว่ะ เอาปลดดู
หักขาบ่
บ่ครับ ใส่ถุงเรียบร้อย ตัวที่สองครับจัดไป สักสูงนะมันโดดกินบ่ถึง
โอ้ยกูให้สูงกว่านี้อีก
ไป อู้ละบาดนี้ย่างอีกไกลเติบ หากินบ่ไกลเลยรอบนี้ <laughs> ข้างบ้านเลยครับแถวบ้าน ไปทางพี่ นี่ลัดน้ำไปนี่ละ
นี่ขั้นหนึ่ง
ใส่ นี่แม่ลัดไปนี่ไหมคุณไหม
เป็นหมอบ เป็นหมอบโอ้ยเก็บข้างมันเลี้ยว
โอ้ ติดโด่งๆนะครับ
มีคนมาใส่เป็นใส่อยู่ เอาเลยบ่
เอาเลย
คาหลุดมือบาดบ่
โอ้ยอย่าว่าทำท่าหลุดมือเถอะเว้ย เหลือนี่เบ็ดลังหนึ่งอยู่นี่
เห็นไหม
คุบบ่ได้ดอก หลายอยู่
บ่ดักตกมากหน้าเว้ย
เดี๋ยวมันก็มากิน ไป ใต้นั้นเหลืออยู่ทางพี่
ทำไม
มันมาเด้อคนเนาะ
บ่ทายามนี้รอบนึง
โอ้ 4 ทุ่มกว่าแล้ว ก็ต้องท่ามื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ มาทางพี่ บูน้ำในบาด เด้โอ้ย ติดเสย ติดครับ มาเจิม มาเจิม อ๋อ ดี
นี่
ลังเก่าตัว เด้ อ๋อ โดดลงๆ จัดการ ตะกี้แถวนี้เขาเจ้าบ่ทันได้ถม โอ้ พู้นเฮ้ย ตัวหนึ่งเฮ้ย
ติดบ่
บัว เห็นบ่ครับ นะครับกบ
เสียงตัวนี้
เดี๋ยวมันก็มากินเบ็ด ปล่อยไว้ กบหลายแต่ว่ามันบ่ติดเบ็ดแหม ไปลุยน้ำครับผม จัดไป
เหี่ยวแตกแล้วครับทางคุณ
โอ้ รุ่นนี้กำลังพอดีเลยครับ กบบ้านครับ กบบ้าน มันกบนาครับมื้อนี้ใส่อยู่บ้าน
สู้ชีวะ
เอาเดี๋ยวก็ถูกด่าว่าซุมขี้บาปอีก กูพาไปกินแท้ๆมาด่ากูอยู่
กบผูนี่ผูแท้ กบเมีย กบผูตัวไง มันหีเนาะนี่
โอ้ รุ่นนี้กำลังงาม
โอ้ยปลาไหม
เหลือประมาณ 2หลังหรือ3หลังนี่ล่ะ นี่บัดอันนึงอยู่ป่านี่ล่ะหมุนไปเบิ่งดู ติดบ่
เรียนเนาะ
ฮะ
เรียน
ฮะ
หือ
เงียเบิดบ่
หือ
เอ้า กูบอกให้เบิ่งเบ็ด
ลูกแข้งอยู่
ติไปซั่น
อยู่ยังไม่ยัง ยัง สัตว์ป่า
สักเลยมาเรียนนำ เบิดละ
แล้ว
เบิดละ
มีเหลี่ยมเด้อ เดือนได้เท่
กบจักโตวะ ได้กบสี่ห้าโตอยู่ครับ ถือว่าโอเคมื้อนี้ ครับผม สำหรับใส่เบ็ดข้างบ้านนะครับ มื้อนี้ก็ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ครับ ครับ กบมีแต่ไซส์รุ่นบิ๊กๆ อยู่ครับ ถือว่าพอใจครับมื้อนี้ สำหรับเบ็ดจุ่ม จุ่มนี่จักประมาณจัก 30 หลังนี่แหละครับ อันนี้ของน้อยครับ เอาใส่ไว้เมื่อคืน ฮอดแต่มื้อเช้ามาอีก มันได้ตื่มอีกครับ ทางขี้กระเดียน น่าจะเทปล่อยแล้วครับ น่าจะพอแล้ว มื้อนี้ก็เนี่ย <coughs> ก็น่าสิบ่ใส่แล้วครับ ครับผม สำหรับอีสานบ้านๆ นะครับ ก็ขอจบคลิปนะครับ หากบข้างบ้านนะ เดี๋ยวไปป่นละ ป่นกินเช้านี่ละ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับ สวัสดีครับ